บ่สิง ลองของใหม่เบิ่งดูหะ ลองดูหะ ลองดู โอเคบ่นี่ เครื่องมือ ได้เครื่องมือมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ลองอยู่หะ กะท่าอยู่บ่ โอ้ย พู้นน่ะ <laughs> โอ้ เข้าท่าอยู่เด้พู้นน่ะ แต่มันหนักเนาะบ่สิงเนาะ หนักบ่ หนักอยู่เนาะ โอ้ <laughs> แปลว่า เอ้า มันต้องแบบนี้เด้ ของพวกนี้น่ะ ไอ้สิเมื่อยนี่ สิเมื่อยนะ มันว่าอันหนักกันนี่เด้ ข้อยว่า แต่ว่ามันกะ โธ่ บัดพุงสิยุบพี่น้องเอ้ยเนาะ ในเนี้ย <laughs> โธ่ มาต่อกันอีกรอบที่ 2 หรือว่ายกที่ 2 พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าการอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ กะอยู่นำบ่าวสิงเพิ่นนี่แหละ ขุดดินซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยกันผู้คนละไม้คนละมือเนาะ โธ่ บ่าวสิง ลองของใหม่เบิ่งดูหะ ลองดูหะ ลองดู โอเคบ่นี่ เครื่องมือ ได้เครื่องมือมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ลองอยู่หะ กะท่าอยู่บ่ โอ้ย พู้นน่ะ <laughs> โอ้ เข้าท่าอยู่เด้พู้นน่ะ แต่มันหนักเนาะบ่สิงเนาะ หนักบ่ หนักอยู่เนาะ โอ้ <laughs> แปลว่า เอ้า มันต้องแบบนี้เด้ ของพวกนี้น่ะ ไอ้สิเมื่อยนี่ สิเมื่อยนะ มันว่าอันหนักกันนี่เด้ ข้อยว่า แต่ว่ามันกะ เฮาสับใส่หม่องดินแห่ก็ได้ หม่องมันแข็ง หม่องใดมันอ่อนเฮากะสิจกสับเอา นี่นี่นี่บ่เป็นนี้ได้บ่สิตัวนี้ลองขุดเบิ่งตัวนี้เบิ่งอยู่ว่าตัวนั้นมันอ่อนอยู่เออ มันเป็นหนาบิดหนานี่ก็อ่อนดอกนะ โอ้ตัว เจ้าขุดโลดเดี๋ยวข่อยสิชวนขึ้นดอกบัดนี้ เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้หนึ่งขุดผู้หนึ่งชวน ขุดไปขุดมาพ่อยกได้ดิเนาะ โอ้ยว่าซิ่งยกนะ เนาะ คืองามแท้นะ อันนี้ก้อนขาวๆนะ <laughs> เอาเชิงยก ยกได้ดิ <laughs> เออ ก้อนยกได้ดิ ยกมันต้องเป็นสีเขียวเนาะ ดินมะขลังพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ นี่จะเป็นดินแบบนี้เนาะ โอ้ อุ้ย โอ้ ฟังเสียงเอาพี่น้องเอ้ยเนาะแน่นหรือบ่แน่นกะตุชตุชเลยเนาะ จะมาเครื่องของแพ้มันดีเนาะ ทุยทุยเลยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ ซับดินแข็งพี่น้องเอ้ย ใส่ตุยตุยแล้วก็ แต่ว่าบิดหน้าดินแห่นี่ก็สิอ่อนอยู่ดอกบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันแข็งมันจะแน่นกว่าหมู่ตัวนี้ เดี๋ยวให้พ่อสิงเป็นผู้ซับเดี๋ยวว่าจะสิชวนขึ้นพี่น้องเอ้ย ซอยเราได้มื้อนี้เนาะ คนละไม้คนละมือไปพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวสิดูเขา <laughs> เขาผม นั่งพี่ในก่อนก็ได้เด้อว่าสิเด้อ จับไปจับมาก็เริ่ม มือก็เริ่มมันนั่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวโธ่ ปุ้ย พุ่นแน่ <laughs> กวนเพิ่นน่ะเนาะพุ่นน่ะเราบ่รู้จักบาทนี่ ปุ้ย โอ้มันสิแข็งมาแต่ไสบัด ของแพ้เลย <laughs> เออ สอกเข้าไปโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โห โอ้ย โอ้ อ๋อตัวหนัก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 ดี ถ้าบ่หนักก็ซับดินบ่เข้า เฮ้ ส่วนง่ายอยู่บัดเฮาขุดได้ก็ ปาโต บัดพุงสิยุบพี่น้องเอ้ยเนาะ ในเนี้ย <laughs> ปาโต ปาโต เจ็บแอว แดดแดดแดดพี่น้องเอ้ย พ้ออึ่งน้อยพี่น้องเนาะ ลูกเพิ่น ปล่อยไป น้อย ไหวไหวไหว เอามาต่อกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว <laughs> แล่นเข้าแล่นออกอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ วันนี้ทางบ่สิงเราลุยบัดนี้เพราะว่าบ่แสนชวนขึ้นเบิดเลยตัวที่เราซับกินนี่ เออเอาทางได้บ่สิงเออไล่มาขอบไปเรื่อยกันไล่ มันอยากหนักแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเสียงหนัก <laughs> หรือว่าอาจจะจกลงเบิ่งว่าสิอันไหนสิดีกว่ากันจ้ะวะ ตัวนี้มันลงลึกเนาะ เออตัวนี้มันลงลึกพี่น้องเวลาขุดปุ๊บนี่มันจะลงมันจะได้ลายอะนะ มันจะได้ลายกว่ากัน มันจุยจุยกว่ากัน เนาะ เวลาเรามัน ขุดน่ะมันจะลงลึกได้หลายกว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ แล้วเงินแต่ละบาทบ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ระวังตีนเท่านั้นแหละว่าสิ่งเอ้ย มันลงลึกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเวลาเรายืดลงไปปุ๊บนี่มันจะลงได้ประมาณ โอ้ยมันเป็นเกือบคืบพู้นแหล้ว <laughs> ลงแต่ละบาทมันหนักเด้ สองคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไผได้สิมาซอยมื้อนี้เนาะ มีจิดีเด้ เจองานหนักมื้อมีผู้ใดมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย การว่าได้เบิ่งได้ชมคลิปแต่กลับมาซอยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาซอยคุณออกน้ำแน่ <laughs> บ่เห็นผู้ใดมาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ สองคนน้อยต้อยกับบ่สิงมื้อนี้ ลุยเป็นลุย โอ้ย ไหวอยู่บ่ล่ะเฮาบ่สิง บ่ไหวก็ต้องไหวเนาะบ่สิงเนาะ บ่ไหวก็ต้องลุยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ไหวก็ต้องลุยไป ลุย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  ฮู้ เมื่อย เมื่อยบ่ได้คือข่อยช่วยคือข่อยเนาะเจ้าเนาะ เมื่อยอยู่หัก เงียบๆเมื่อยแบบเงียบๆนะบ่สิงนี่ <laughs> เมื่อยแบบเงียบๆ ให้เราขุดเดี๋ยวว่าฉันสิชวนขึ้นไปเลยพี่น้องเอ้ย ฮ่าที่โธ่ ตอนแรกว่าสิพากันขุดที่ อู้ แฮงบ่เว้าเด้อ แฮงสิหนาตื่ม โอ้ เรียบร้อย ขากล้องข่อย <laughs> ขากล้องข่อย มันเป็นหยังคือแหงนฟ้าขึ้นซั่น แต่เมื่อยบ่นี่ ฮึ โอ้ย เมื่อยบ่นี่ นั่งยืนอยู่ซื่อก็เมื่อยบาดนี่ โอ้ย ตัวฮีโร่อันนี้ โอ้ย ลมพัดพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่ง เบิ่ง ตั้งไมค์ก่อน ตั้งไมค์ก่อน บ่ได้ บ่ได้แบบนี้ หงายตึ้มโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เบิ่งก่อน ตั้งไมค์ก่อน ลมพัดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตั้งไมค์ก่อน ลมพัดแล้วก็เลยหงายตึ้มโลด โอ้ย ตัว มันค่อยดินบ่เพียงกัน <laughs> FC เกือบเป็นสวิตบ่ได้กินเนาะ ขุดกลับไปกลับมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เอาเลย เอาก่อน ชวนกันก่อน ได้จังสวด ได้จังสวดใหม่อีก ได้จังสับใหม่อีก เฮาจังไล่ขอบมันบัดนี้ ไล่ขอบมันได้จัง พวกมันทันได้สูง พวกมันทันได้เลิกกันนะ ไล่ขอบมันได้แล้วก็จังไปต่ออีก ที่โท เฮ็ดไปนำ เซาเมื่อยไปนำพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้แบบว่าเฮ็ดแบบเต็มที่ หรือว่าคุ้มเต็มที่นะ เฮ็ดไปเรื่อย เมื่อยก็พัก โอ้โห แผลแอวขนาดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนนี่ ฮ่าโธ่ เซาเมื่อยในตัวอีกก่อน <laughs> อันที่ยืนนี่ว่าอย่างไร เซาเมื่อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เมื่อยเด็ดๆ เด้พี่น้อง เมื่อยดี ไปพี่น้อง มีแต่สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พักผ่อนก่อนบัดนี้ เมื่อยๆ หายใจนำกันบ่ทันพี่น้อง ไป ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อยู่ดีมีแฮงท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย